ป้าปลาร้าสับบอกป้าปลาร้าแจ่วบองบอกวันนี้ลุงหน้าหงิกเลยโอ้มันจะได้หงิกไม่หงิกได้ยังไง ก็ป้ามาถึงป้าไล่ไปซักผ้าซักผ้าเสร็จก็ไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวให้เมียให้ลูกกิน ทำไม่ถูกใจป้าก็อย่างนี้เลย อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย เออไม่ให้หงิกได้ไง บอกนะบอกป้าเดี๋ยวบอมาดูด้วย เออ หงิก นี่อย่างนี้เลยป้าอย่างนี้เลยนะเนี่ยเออทำกับข้าวนะถูบ้านนะ กลับไปเนี่ยออกจากศาลไปเนี่ยทำอะไรบ้างรู้หน้าที่ ซักผ้านึ่งข้าวหุงข้าว นะป้าปลาร้าสับเคยใช้ผัวอย่างนั้นไหมแต่ป้าแตนได้ใช้อย่างนั้นแหละ
มันบ่มีฝาปิดฝาปิด
ถึงป้าไล่ไปซักผ้า
มันบ่มีฝาปิดฝาปิดมีฝาปิด
ซักผ้าเสร็จก็ไปซื้อกับข้าวมาทำกับข้าวให้เมียให้ลูกกิน ให้ลูกกิน ทำไม่ถูกใจป้าก็อย่างนี้เลยอย่างนี้เลยอย่างนี้เลย บอกนะบอกป้าเดี๋ยวบอมาดูด้วย นะป้าปลาร้าสับเคยใช้ผัวอย่างนั้นไหม แต่ป้าแตนได้ใช้อย่างนั้นแหละ
มันบ่มีฝาปิด